แม้จะก้าวเข้าสู่ปี 2025 แล้ว แต่เกมคลาสสิกจากยุค 90s และต้นทศวรรษ 2000 ยังคงดึงดูดใจเกมเมอร์ทั่วโลกไม่หยุดยั้ง นี่ไม่ใช่แค่การย้อนอดีตแต่คือการค้นพบว่าทำไมเกมเหล่านี้ถึงกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมเลือนไปได้ง่ายๆ ในยุคที่เกมใหม่ๆ มุ่งเน้นกราฟิกสุดหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่เกมเก่าเหล่านี้กลับสอนบทเรียนแห่งความสร้างสรรค์ และความสนุกแบบเรียบง่ายที่ยังคงสดใหม่ เสมอแต่เดี๋ยวก่อน คุณอาจสงสัยว่าทำไมเกมที่ดูทาบทับตามยุคสมัย ถึงยังคงครองใจคนรุ่นใหม่ได้ และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม ความคลาสสิกเหล่า นี้ไม่ใช่แค่ความหลังแต่เป็นหลักฐานที่จุดประกายแรงบันดาลใจ ให้กับเกมยุคใหม่ มากมายเลยล่ะ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากับ 20 เกม PC สุดอินซีที่ยังคงเล่นได้สนุกสนานบนเครื่องเก่า หรือเวอร์ชัน Remaster ใน Steam https://nobuxtech.com เว็บ topics e 0 b 9 80 e 0 b 8 81 e 0 b 8 a 1 Steam แม้คอมเล่นเกม https://nobuxtech.com เว็บ topics e 0 b 8 84 e 0 b 8 d e 0 b 8 a 1 e 0 b 9 80 e 0 b 8 a 5 e 0 b 9 88 e 0 b 8 99 e 0 b 9 80 e 0 b 8 81 e 0 b 8 a 1 จะมีสเปคธรรมดาไม่ต้องแรงก็ตาม เพราะเกมเหล่านี้ไม่ใช้ทรัพยากรเครื่องมากแต่ กลับมอบประสบการณ์ที่หลากหลาย และน่าติดตามอ่านต่อไปแล้ว คุณอาจตกใจว่าการอ้อนใจคุณคือเกมไหนกันแน่ The Sims 2000 เริ่มต้นด้วยเกมที่เปลี่ยนแปลงวงการจำลองชีวิตไปตลอดกาล The Sims https://www.ea.com/game/the-sims?localize=true ต้นฉบับคือผลงานที่พลิกโลกการเล่นเกม ด้วยการให้คุณสร้างและควบคุมชีวิตของชาวซิม ในแบบฉบับแท้ๆแม้กราฟิกจะเรียบง่ายตามยุคสมัยแต่แก่นแท้ของความเพลิดเพลินยังคงเดือดปุดๆ คุณจะได้ออกแบบบ้านในฝันวางแผนชีวิตตัวละคร และเฝ้าดูพวกเขาพัฒนาตลก และเผชิญกับเหตุการณ์สุดคาดเดา เช่นความรักที่พลิกผัน หรืออุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จุดเด่นของเกมคือระบบความต้องการพื้นฐาน 8 อย่างที่ต้องจัดการให้สมดุล เช่นความหิวความเหนื่อย และความสุข ซึ่งอาจทำให้เกิดความปั่นป่วนได้ง่ายๆ นี่คือความท้าทายที่ทำให้เกมนี้เป็นตำนานเพราะมันสอนให้เราเห็นว่าความสนุกแท้จริงอยู่ที่การจัดการชีวิตไม่ใช่เอฟเฟกต์พิเศษ ตัวอย่างเช่น คุณอาจลองสร้างครอบครัวซิมให้มีอาชีพที่แตกต่างกันแล้วดูว่าพวกเขาจะโต้ตอบกันอย่างไรนี่คือเกมคลาสสิกที่พิสูจน์แล้วว่าการเล่นเกมที่ดีนั้นเหนือกาลเวลา สเปคแนะนำ Pentium 3 500 MHz RAM 128 MB กราฟิก DirectX 7 พื้นที่ 500 MB รันได้ลื่นไหลบนเครื่องเก่า หรือเวอร์ชันที่บน Windows 10 ด้วยโหมดความเข้ากันได้ Half-Life 1998 นี่ไม่ใช่แค่เกมแต่คือการปฏิวัติวงการ FPS ที่ยังคงทรงอิทธิพลมาถึงทุกวันนี้ Half-Life https://www.half-life.com/n/home/ จากแววคือมหากาพย์ที่ให้คุณรับบทเป็นกอร์ดอนฟรีแมนนักวิทยาศาสตร์ ผู้ต้องรอดชีวิตจากหายนะ ในศูนย์วิจัยแบล็กเมเซอร์เต็มไปด้วยทหารและสิ่งมีชีวิตประหลาดจากมิติอื่นเรื่องราวถูกเล่าผ่านการเล่นโดยตรง โดยไม่มีการตัดฉากมาขัดจังหวะแม้แต่วินาทีเดียว คุณจะสัมผัสทุกเหตุการณ์ระทึกขวัญด้วยตนเอง จุดเด่นอยู่ที่บรรยากาศที่บีบคั้น และกดดันศัตรูที่ฉลาดเกินยุค และการออกแบบฉากที่ซับซ้อน รวมแอคชั่น การแก้ปริศนา และเรื่องราวเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน นี่คือเกมที่ทุกเกมเมอร์ควรลองเพื่อเข้าใจรากฐานของเกมยิงสมัยใหม่ และเดี๋ยวนี้บางคนอาจถกเถียงว่าการเล่าเรื่องแบบ interactive นี้ดีกว่าเกมใหม่ๆ ที่เน้นแค่ภาพสวย แต่คุณคิดอย่างไร สเปคแนะนำ Pentium 2 233 MHz RAM 64 MB กราฟิก OpenGL พื้นที่ 400 MB เล่นได้บนเครื่องที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไป Baldur's Gate 1998 ก่อนจะได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของภาค 3 เราควรย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นของตำนานกับ Baldur's Gate https://store.steampower.com/app/1086940/baldur'sgate3/ ต้นฉบับเกม CRPG ที่กำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับวงการสวมบทบาท คุณจะได้ผจญภัยในโลกแฟนตาซีกว้างใหญ่ของ Dungeons Dragons ใน Steam https://nobustech.com Web Topics e 0 b 9 80 e 0 b 8 81 e 0 b 8 a 1 Steam สร้างตัวละครและรวบรวมเพื่อนร่วมทางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวได้อย่างมหาศาล จุดเด่นคือเสรีภาพในการเล่นและเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยบทสนทนา quest หลากหลาย และโลกที่เต็มไปด้วยชีวิต ให้สำรวจแม้เป็นเกมเก่า แต่ระบบต่อสู้แบบเรียลไทม์กลับไปยังคงท้าทาย และต้องการกลยุทธ์สูงนี่คือหลักฐานที่สมบูรณ์แบบสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไม Baldur's Gate ถึงเป็นตำนานบางคนอาจพูดว่าเกมใหม่ๆ มีเนื้อเรื่องดีกว่าแต่จุดนี้มักถูกมองข้าม ความลึกของการเลือกที่ส่งผลจริงๆ สเปคแนะนำ Pentium 166 MHz RAM 32 MB กราฟิก DirectX 5 พื้นที่ 800 MB Enhanced Edition บน Steam รองรับ Windows 11 Deus Ex 2000 หากคุณหาเกมที่การเลือกของคุณส่งผลจริง ๆ อย่างแท้จริง ต้องย้อนไปสัมผัส Deus Ex ภาคต้น ผลงานชิ้นโบรมันที่ผสมผสานแอคชั่น RPG และ stealth เข้าด้วยกันอย่างลงตัวคุณจะรับบทเป็นเจสซีเดนเทนเจ้าหน้าที่ต่อต้านการก่อการร้ายในโลกไซเบอร์พังมืดมนที่ทุกภารกิจสามารถแก้ได้หลากหลายวิธี จุดเด่นคือเสรีภาพในการแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบเลือกซ่อนเงาแฮกระบบหรือเจรจาหรือจะบุกตะลุยก็ได้เนื้อเรื่อง เต็มไปด้วยทฤษฎีสมคบคิด และการตัดสินใจที่เปลี่ยนตอนจบทำให้ Deus Ex เป็นเกมเหนือกาลเวลาแต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนบอกว่าการเล่นแบบเปิดกว้างนี้ดีกว่าเกมใหม่ ที่บังคับเส้นทางแต่คุณเห็นด้วยไหม สเปคแนะนำ Pentium 3 450 MHz RAM 96 MB กราฟิก DirectX 7 พื้นที่ 750 MB มากีมี Deus Ex ทำให้รันบนเครื่องปัจจุบันได้ราบรื่น StarCraft 1998 นี่คือเกมวางแผนการรบแบบเรียลไทม์ที่เป็นตำนาน และยังเป็นที่ชื่นชอบของหลายคน StarCraft https://starcraft.blizzard.com/n-us/ พร้อมภาคเสริม Brood War คือมหากาพย์สงครามอวกาศระหว่างสามเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างสุดขั้ว เทเรนมนุษย์ปรับตัวเก่ง เสือกสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เน้น ปริมาณและโปรทอสเผ่าพันธุ์โบราณผู้ทรงเทคโนโลยี จุดเด่นคือสมดุลของเผ่าพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบวัดกันด้วยกลยุทธ์การจัดการทรัพยากร และการควบคุมยูนิต ล้วนๆแม้เก่า แต่ยังสนุกและท้าทาย โดยเฉพาะโหมดมัลติเพลเยอร์ที่ยังคงเป็นสมรภูมิสำหรับผู้เล่น RTS ทั่วโลก และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม StarCraft ยังคงมีชุมชนที่แข็งแกร่งกว่าเกมใหม่หลายเกม สเปคแนะนำ Pentium 90 MHz RAM 16 MB กราฟิก DirectX 2 พื้นที่ 80 MB Remastered Version อัปเกรดกราฟิกรองรับ 4K บน PC เก่า Star Wars TIE Fighter 1994 สงสัยไหมว่าการเป็นนักบินฝ่ายจักรวรรดิรู้สึกอย่างไร Star Wars TIE Fighter https://www.gog.com/n/game/starwarsfighterspecial_edition คือคำตอบที่ดีที่สุดเกมจำลองการบินรบอากาศระดับตำนาน ที่ให้คุณรับบทนักบิน TIE Fighter ไต่เต้า จากภารกิจเล็กไปสู่สงครามใหญ่เคียงข้างดาร์ธเวเดอร์ จุดเด่นคือการออกแบบภารกิจยอดเยี่ยมและเรื่องราว จากมุมมองจักรวรรดิที่ทำให้รู้สึกถึงความภักดี และระเบียบระบบจัดการพลังงานยานการต่อสู้ดุเดือด และกราฟิกล้ำสมัย ในยุคนั้นทำให้เป็นหนึ่งในเกม Star Wars ที่ดีที่สุดบางคนอาจโต้แย้งว่ามุมมองนี้ทำให้เกมดูมืดมนเกินไปแต่ก็เพิ่มความลึกให้ สเปคแนะนำ 486DX 66 MHz RAM 8 MB กราฟิก VGA พื้นที่ 40 MB Steam Version กับ Expansion ครบรันบนเครื่องพื้นฐานได้สบาย Thief The Dark Project 1998 จุดเริ่มต้นของเกม stealth ที่สมจริงอย่างแท้จริง Thief The Dark Project https://store.steampower.com/app/211600/thief_gold/ ให้คุณรับบทแกะจอมโจรผู้ไม่ต้องการเป็นฮีโร่ภารกิจคือแทรกซึมขโมยและรอดชีวิตโดยไม่ถูกจับ จุดเด่นคือการใช้แสงและเสียงที่เป็นทั้งพันธมิตรและศัตรูย่างก้าว ต้องระวังเงามืดคือที่หลบ และเสียงคือข้อมูลสำคัญบรรยากาศกดดัน จนรู้สึกเป็นจอมโจรจริงๆ นี่สอนว่าในเกมบางเกมการซ่อนคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าแอคชั่นเดือด สเปคแนะนำ Pentium 200 MHz RAM 32 MB กราฟิก DirectX 6 พื้นที่ 60 MB Dark มาทำให้เล่นบน Windows ได้เกือบทุกเวอร์ชัน System Shock 2 1999 ก่อน BioShock มีเกมที่กำหนดมาตรฐานสยองขวัญอวกาศไว้แล้ว นั่นคือ System Shock 2 https://store.steampower.com/app/238210/systemshock2_1999/ เกมแอคชั่น RPG มุมมองบุคคลที่ 1 ที่ให้คุณตื่นขึ้นบนยานวอมบรอนที่ทิ้งร้าง และเต็มไปด้วยลูกเรือกลายพันธุ์ รอดชีวิตและไขความลับด้วยเสียงปริศนานำทาง จุดเด่นคือบรรยากาศโดดเดี่ยว และขนลุกการเล่าเรื่องผ่านสิ่งแวดล้อม และ Shodan AI วายร้ายตำนานนี่เป็นต้นแบบไซไฟสยองขวัญยุคใหม่ และนี่คือจุดที่ก่อให้เกิดการถกเถียง บางคนบอกว่าเกมเก่ามีบรรยากาศดีกว่าใหม่ๆ ที่เน้นสกอร์ สเปคแนะนำ Pentium 2 266 MHz RAM 64 MB กราฟิก DirectX 7 พื้นที่ 800 MB Fix Enhancements มาสำหรับ PC ใหม่ Chrono Trigger 1995 ผลงาน Dream Team ที่รวมนักสร้างสรรค์ระดับตำนาน Chrono Trigger